เป็นพระเจ้าของกข้มทุมิหลาย้าทุพงศสรรเสริญพระนามขององค์เป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์เจ้าพ่อในโอกาสตอนเ้าวับนีีขอบคุณพระองค์สำหรับงานเสริมสลองวัดที่พระองค์คืนมาจากายอย่างไสยศาสนาวันนี้พวกข้มพุมิหลายขอบคุณพระองค์เห็นว่าองค์พระเยซูคริสต์ทรงประทับอยู่ที่นี ทรงนำบรรดาลูกชายจริงของพระองค์เดินมาวางกันเคืรอนัมัสก,การองค์ย่องย่อให้เกียรติพระองค์ขอบคุณพระองค์เจ้าอยู่กับพวกลูกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเวลาสุดท้ายขอบคุณองค์พระเจ้าทรงปกป้องักษาพวกลูก้งหลายให้มีสุปปสปปขภาพที่ดีขอบคุณคองพระเจะ้าในประธานฤทธิอำนาจกามยานสุขเจ้า ลงมาสู่ชีวิตกิจใจของพวกทุกทั้งหลายให้มีความสงซึ้งซึ้งสมยินดีในองค์ของเจ้ามาหอดเวลานี้งานเฉลิมฉลองก็จะได้ยกเพียงเท่านี้พะพิจารเจ้าแต่วันนี้พวกทุกทั้งหลายก็ขอเพิ่ฤทธิ์อำนาจของพรองค์ในการเดินทางกลับบ้านของญาติพี่น้องทุกคน มีอยู่ไก่อยู่ไจข,ขอให้ไปบริสเดชอำน,นาจของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอยู่กับบรรดาไก่นคนของพระองค์ในเวลาต่อไปบิดาเจ้าในการของอันนี้ขอลูกขอขอบคุณพระองค์สำหรับคอยค้ำของพระเจ้าที่มาถึงทุกลูกและเวลาต่อไปอพวกลูกขอขอบคุณรพระองค์ที่เจ้าได้ระทานอาหารไปทางกายสำหรับพวกลูก จะกินจะดื่มรวมกันในโอกาสตอนเที่ยงวันนี้พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าขอเทพขพรของพระองค์มายังบรรดาพี่น้องทุกคนทุกครอบครัวที่จะนีสวนในอาหารการกินในสละไวายทรัพส,สมบัติต้นหาอาหารมาในข้าบนี้ทุกคนในหับขพรสันทิสุขมาจากให้เจ้า สำหรับอาหารในน้ำของพระเยซูคริสต์ของพระเจ้าสุขสำลักวันนี้พิภัยวันนี้สารตกข้างอยู่ตามอาหารต่างๆในอันหาระทาแล้วก็เป็นวิตามินเสริมสร้ารทางกายเข้มแข็งขึ้นและมีความายังเก่งโราท่านิจารณาวางใจกันอธิษฐามนมูนาข้อพระคุณทุกสิ่งนี้ในน้ำของพระเยซูคริสต์เ้า 哎。<Amen. S 2>